มหิดลสู้
ตรงโค้งที่น้องเห็นตรงเนี้ยเขาจะเรียกว่า apron
ก็อยากจะฝากถึงน้องๆปี 65 นะคะ กิจกรรม Backstage เป็นกิจกรรมที่ดีมากค่ะ เพราะว่าได้ลองเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ได้ลองทำอะไรใหม่ๆ ร่วมกับพี่ๆ หลายๆ คน แล้วเราก็ได้ทำทั้งกิจกรรมเบื้องหลังเบื้องหน้าสนุกมากๆค่ะ แล้วพี่ๆ ก็ friendly มากด้วยค่ะ ก็อยากจะให้น้องๆ มาลงกิจกรรมนี้กันเยอะๆ นะคะ
สวัสดีค่ะ ISC ปี 2 นะคะ ในงานเราอยู่ฝ่าย visual ก็คือเป็นฝ่ายถ่ายภาพวิดีโออะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ เราก็ได้จับ moment ของน้องๆ ก็คือน้องๆ หลายคนก็คงแบบซึ้ง เอาทิชชู่มาซับน้ำตากันอะไรเงี้ย ก็เป็น moment ประทับใจ moment หนึ่งค่ะ แล้วก็ประทับใจ moment ของอธิการบดีค่ะ ที่นั่งรถ tram มา ซึ่งเป็น signature ของงานนี้เลย ก็คือรถ tram ทุกคนตั้งใจกันทำมากๆ แล้วก็ประทับใจทีม MU Choir ค่ะร้องเพลงเพราะมาก ก็คือหูเคลือบทองค่ะ ประทับใจงานนี้ตั้งแต่ซีนแรกจนจบเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ นุ่นนินจาก NS ปี 2 ค่ะ ทีม stage สิ่งแรกที่ประทับใจเลยคือการประสานงานกันบนเวทีค่ะ เราได้สร้าง first impression ให้น้องๆ แล้วก็ได้มิตรภาพดีๆ จากเพื่อนๆ จากหลายๆ ทีมได้เพื่อนใหม่เยอะเลยค่ะ
สวัสดีค่ะไผ่ไผ่จาก NW อยู่แผนก Lighting ค่ะ รู้สึกประทับใจมากที่ได้ทำในสิ่งใหม่ ๆ ที่เราไม่เคยทำ มันไม่ได้มีโอกาสมากนักที่เราจะได้มาทำแสงไฟที่มันอลังการขนาดนี้ แล้วพี่ๆเขาก็ให้เราทำงานจริง ๆ เราทำเป็นทุกหน้าที่เลย รู้สึกว่าประทับใจมากๆ
สวัสดีค่ะ ออม SC จากทีม sound นะคะ ทีม sound นะคะจะเป็นการที่ติดไมค์แล้วก็ทำเสียงให้กับนักร้องนักแสดงแล้วก็นักดนตรีค่ะ แล้วได้เป็นส่วนหนึ่งของทีม stage ที่ทำให้งานออกมาสมบูรณ์ด้วยค่ะ การได้มาทำงานตรงนี้ก็ทำให้เราได้รู้สึกว่าตัวเองเติบโตอีกก้าวหนึ่งค่ะ
มันดีมาก
ปังสุดบัดมีประโยชน์
มันสุดๆ